อาตมาไม่ได้คิดร้ายกับใคร ไม่พยาบาทใคร กรรมของโยมต่างหากที่มันย้อนกลับไปทำร้ายโยม เกร็ดประวัติหลวงพ่อโอภาสี พระมหาชวนเปรียญ7ประโยค ได้เข้ามาเล่าเรียนพระปริยัติธรรม ในสำนักวัดบวรนิเวศวิหาร จนได้เปรียญ7ประโยค ครั้นเมื่อท่านได้ไปทอดกฐินที่วัดหลวงพ่อกบ วัดเขาสาลิกาที่ลพบุรี ได้เห็นหลวงพ่อกบเผาสมบัติที่มีผู้นำมาถวาย จึงเข้าไปกราบนมัสการเรียนถามเหตุผล และเมื่อได้ฟังธรรมจากหลวงพ่อกบแล้วก็เลื่อมใส จนเมื่อกลับมาถึงวัดบวรนิเวศวิหาร ก็หยุดการเรียนปริยัติ หันมาเรียนทางปฏิบัติออกธุดงค์ และบูชาไปตามรอยของหลวงพ่อกบ วัดเขาสาลิกา บรรดาพระในวัดบวรนิเวศวิหารเข้าร้องเรียน เรื่องมหาชวนเผาข้าวของที่มีผู้นำมาถวายและบูชาไฟ ว่าอาจทำให้เกิดเพลิงไหม้วัดบวรขึ้นได้ อีกประการหนึ่งวัดบวรนิเวศวิหารนั้นเป็นวัดหลวงฝ่ายธรรมยุต การบูชาไฟย่อมขัดกับข้อวัดปฏิบัติแห่งธรรมยุติกานิกาย สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมหลวงวชิระยานวงศ์เจ้าอาวาสวัดบวรขณะนั้น จึงเรียกมหาชวนมาพบ สมเด็จพระมหาสมณเจ้าทรงให้มหาชวนเลือกปฏิบัติสองทาง ทางแรกอยู่ในสำนักวัดบวรต่อไป แต่ต้องยุติการบูชาไฟ และทางที่สองคือย้ายออกจากวัดบวรไปจำพรรษาที่อื่น มหาชวนกราบทูลว่า ขอเลือกทางที่สอง คือแบบแบกกรดธุดงค์ออกจากวัดบวร มหาชวนซึ่งต่อมาได้เรียกตัวเองว่าโอภาสี โดยบอกว่ามหาชวนได้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว ที่อยู่นี่คือโอภาสี หลังจากนั้นหลวงพ่อโอภาสีได้ไปอาศัยลานดิน ในสวนส้มที่ตำบลบางมดเป็นที่ปักกรด โดยออกบิณฑบาตและบูชาไฟ มีผู้ที่เคยไปนมัสการท่านที่วัดบวรนิเวศวิหารติดตามมาคอยอุปถาก และต่อมาเจ้าของสวนได้ถวายที่ดินโดยรอบสถานที่ที่ท่านปรากฏทำเป็นสำนักสงฆ์ ซึ่งปัจจุบันได้ยกฐานะเป็นวัดโอภาสีจนทุกวันนี้ ตอนนั้นชาวสวนแบ่งออกเป็นสองพวก พวกหนึ่งบอกว่าหลวงพ่อโอภาสีนั้นทำให้สวนของพวกเขาอยู่ในอันตราย หากกองไฟที่หลวงพ่อโอภาสีเผาสมบัติลุกลาม ไม่สวนจนวอดวายเป็นขนาดขนาด นายตีอันธพาลรับจ้างเป็นรายแรกที่มาลองดีกับหลวงพ่อโอภาสี นายตีได้เล่าว่า ได้รับค่าจ้างจากเจ้าของสวนที่ไม่พอใจหลวงพ่อโอภาสี ว่าจ้างให้ทำอย่างไรก็ได้ เพื่อให้หลวงพ่อนั้นถอนกรดออกไปจากพื้นที่เสีย คืนแรก นายตีได้เก็บก้อนหินขนาดเหมาะมือใส่ถุงปุ๋ยมาแอบซ่อนไว้ไม่ไกลจากกรดที่หลวงพ่อปักไว้ พอได้โอกาส หลวงพ่อโอภาสีอยู่เพียงลำพัง ก็ใช้ก้อนหินขว้างป่ากรดของหลวงพ่อ ถูกบ้างไม่ถูกบ้าง ก้อนที่ถูกก็ปรากฏสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นแก่ตาตน คือพอก้อนหินกระทบหลังคากรด ก็เกิดกระเด้งกลับมาอย่างแรง ทีแรกก็เฉียดตัวนายตี นายตีจึงคำรามในใจว่า แน่นักเหรอ คราวนี้แหละ จะเขวี้ยงใส่ผ่านประตูกรดที่เปิดไว้ให้ถูกตัวหลวงพ่อเลยทีเดียว ให้มันรู้กันไป ว่าจะแน่สักแค่ไหน พอผมขว้างก้อนหินเข้าไปตรงจุดที่ผมกะได้ ก้อนหินก็กระเด็นย้อนกลับมาด้านบน หล่นลงมากลางกระบาลของผมพอดี หัวแตกเลือดไหลโซก จนผมต้องวิ่งเข้าไปโรงพยาบาลให้หมอเย็บถึง10 เข็ม ไม่อาจไปรบกวนหลวงพ่อได้อีก พอแผลหายผมจึงไปกราบเท้าท่าน ไปสารภาพให้ท่านอโหสิให้แก่ผมด้วย และหลวงพ่อท่านก็ยิ้ม แล้วก็พูดกับผมว่า อาตมานั้น ไม่ได้คิดร้ายกับใคร ไม่พยาบาทใคร กรรมของโยมต่างหากที่มันย้อนกลับไปทำร้ายโยม และทางด้านนายโสมผู้ว่าจ้างนายตีให้เอาก้อนหินไปขว้างใส่กรด ของหลวงพ่อโอภาสีนั้น แต่นายตีกลับกลายไปเป็นศิษย์อุปถากของหลวงพ่อแทน จึงเกิดความเครียดแค้นเป็นอย่างมาก คืนนั้นเองกินเหล้าย้อมใจจนได้ที่ แล้วก็เอาปืนพกเหน็บเอว เอาเข้ามาใกล้ๆกับกรดของหลวงพ่อโอภาสี ชักปืนขึ้นมา หันปากกระบอกปืนขึ้นฟ้า แล้วตะโกนร้องว่า ไปให้พ้นโว้ย ไปเผาของที่อื่น หากยังอยู่ที่นี่ ชาวบ้านเขาจะเดือดร้อน จากนั้นก็รัวกระสุนเข้าไปใส่กรดจนหมดลูกโม่ สะใจแล้วก็เดินทางกลับบ้าน และนายสมก็เล่าว่า เช้ามืดวันรุ่งขึ้น ก็มีตำรวจจากกองปราบมาล้อมบ้านผม เอาหมายค้นมาด้วย มาค้นบ้าน แล้วก็ยึดปืนที่ผมเอาไปยิงขู่หลวงพ่อโอภาสีเมื่อคืนก่อน โดยระบุว่า จะเอาไปตรวจพิสูจน์ว่าเป็นปืนกระบอกเดียวกัน กับที่ก่อคดีฆ่านายสุชาย เจ้าของสวนย่านเดียวกันกับผมหรือเปล่า แต่ผมไม่ได้เป็นคนทำ กว่าเรื่องจะเรียบร้อย นายสมก็ต้องถูกนำตัวไปสอบสวนและสอบสวนอีก เสียเงินเสียทองจ้างทนายมาสู้ความ จนหมดเงินไปมากมาย และในที่สุดก็ต้องมากราบหลวงพ่อโอภาสีเพื่อขอให้ท่านช่วย โดยสารภาพผิดว่าเคยเอาปืนมายิงขู่หลวงพ่อในตอนกลางคืน หลวงพ่อโอภาสีท่านก็อโหสิและพรมน้ำมนต์ให้ ในที่สุดนายสมก็พ้นผิด และได้กลายมาเป็นศิษย์ของหลวงพ่อโอภาสีเช่นเดียวกัน เกร็ดประวัติหลวงพ่อโอภาสีผู้ถวายเพลิงเป็นพุทธบูชา หลวงพ่อโอภาสีหรือพระมหาชวน เดิมชื่อนายชวนมลิพันธ์ ถือกำเนิดที่บ้านตรอกไฟฟ้า อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช ในปีพุทธศักราช 2441 ต่อมาเมื่ออายุ 5 ปี ท่านได้เข้าฝากตัวเป็นศิษย์ของพระครูนนท์จัญญาวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดนันทาราม อำเภอปากพนัง และในขณะที่ท่านบรรพชา ท่านก็ได้ศึกษาพระปริยัติธรรม ประกอบไปด้วยกับศึกษาพระปริยัติธรรมอยู่ไม่นาน ท่านก็ลาพ่อแม่ เดินทางมาศึกษาต่ออย่างกรุงเทพมหานคร สามเณรชวนได้รับการนำมาถวายตัวเป็นศิษย์ในองค์สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ซึ่งได้รับไว้ในพระอุปการะ และทรงทำการอุปสมบทให้เป็นภิกษุในพัทธสีมาวัดบวร โดยทรงนั่งเป็นพระอุปัชฌาย์ พระภิกษุชวนเล่าเรียนพระปริยัติจนสอบได้ปริญญา7ประโยค เข้ารับพระราชทานพัดจากพระหัตถ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรียกกันติดปากคนทั่วไป ว่ามหาชวนปริญญาเอก แต่หลังจากเล่าเรียนปริยัติธรรมจนเชี่ยวชาญ มหาชวนเห็นว่าถึงแก่เวลาต้องศึกษาด้านวิปัสสนากรรมฐานเพื่อหาทางสว่างแห่งการพ้นทุกข์บ้างแล้ว จึงตัดสินใจจาริกเดินธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆหลายแห่ง ผ่านป่าเขาลำเนาไพรมากมาย จนกระทั่ง ได้ยินชื่อเสียงของหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกาอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี ว่าเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและมีกิจวัตรที่ไม่เหมือนใคร เสมือนเป็นแรงบันดาลใจ ให้มหาชวน ดั้นด้นเดินทางมาฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงพ่อกบนานหลายเดือน ก็กราบลาพระอาจารย์กลับไปพำนัก ที่วัดบวรนิเวศวรมหาวิหาร มีเรื่องเล่าขานกันว่า หลังจากมหาชวนเล่าเรียนวิปัสสนากรรมฐาน กับหลวงพ่อกบกลับวัดบวรนิเวศแล้ว ก็มักชอบเก็บตัวนั่งวิปัสสนาตลอดทั้งวัน เช้าตื่นออกบิณฑบาต และฉันเช้าเพียงมื้อเดียว ช่วงบ่ายก็เปิดกุฏินำเอาสิ่งของต่างๆมาเผาไฟ เริ่มจากทีละเล็กทีละน้อย ก่อนกลายเป็นชิ้นใหญ่ๆ คนจีนแถวบางลำพูเห็นเข้า ก็ศรัทธา พากันนำข้าวของมาถวายให้มาเผาเป็นการใหญ่ นอกจากนี้จะมุ่งมั่นนั่งวิปัสสนากรรมฐานแล้ว ท่านก็ยังเผาสิ่งของควบคู่กันไปด้วย จนมีชื่อเสียงเริ่มขจรกระจายไปทั่วกรุงเทพและปริมณฑลอย่างรวดเร็ว บางคนก็เห็นด้วยกับการกระทำนี้ แต่บางคนกลับมองว่าเป็นวิกลจริตหรือเป็นพระบ้า ซึ่งบางครั้งท่านก็จุดธูปจุดเทียน บูชาพระจนควันไฟท่วมกุฏิ จนพระในวัดและชาวบ้าน ก็เข้าใจว่าไฟไหม้หลายครั้งด้วย ก็เคยมีคนไปถามท่าน ว่าหลวงพ่อเจ้าคะ ทำไมต้องเผาสิ่งของด้วยเจ้าคะ เพราะอะไร ท่านก็ตอบว่า ปกติไฟจะเผาผลาญทุกสรรพชีวิตจนมอดไหม้หมดสิ้นได้ก็จริง แต่จิตใจของมนุษย์ปุถุชนกลับร้อนยิ่งกว่าเปลวไฟ คือร้อนจากความโลภ ความโกรธ ความหลง และเต็มไปด้วยความอยากได้อยากมีไม่สิ้นสุด การที่อาตมานำปัจจัย สิ่งของที่ญาติโยมนำมาถวายเผาไฟ ก็เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และช่วยดับความร้อนในใจของมนุษย์ให้สิ้นไป หรือเผากิเลสให้หมดสิ้นไปนั่นเอง และที่น่าประหลาดคือใครถามถึงมหาชวน ก็จะได้รับคำตอบว่า มหาชวนตายไปแล้ว จากนี้ไปมีแต่โอภาสีเท่านั้น แต่แล้วไม่กี่ปีต่อมา ก็มีผู้คนไม่น้อย ที่ไม่พอใจในพฤติกรรมประหลาดของท่าน เริ่มเคลื่อนไหว ขับไล่ให้ออกไปจากวัดบวรนิเวศ ประมาณปีพุทธศักราช 2484 หลวงพ่อโอภาสีจึงจาริกแสวงบุญไปเรื่อยๆ ไปแวะที่ไหน มักถูกขับไล่ เพราะท่านจุดไฟเผาข้าวของเหมือนเดิม จนสุดท้ายหลวงพ่อโอภาสีก็ได้ไปพำนักในสวนส้มของชาวบ้านย่านบางมดฝั่งธนบุรี เจอเจ้าของสวนและชาวบ้านศรัทธาท่านยิ่งนัก สร้างกุฏิเล็กๆถวายป้องกันแดดฝน แต่ท่านก็ไม่สนใจ ยังคร่ำเคร่งกับการเผาไฟเป็นพุทธบูชาตามปกติ นับวันหลวงพ่อจะก่อกองไฟเผาปัจจัย และสิ่งของมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่เว้นธนบัตรเงินสกุลต่างๆ และข้าวของมีค่าทุกชิ้น ท่านเผาไม่เหลือ จนชาวบ้านแห่นำน้ำมันก๊าซไปถวาย ให้ใช้ก่อไฟเผากันจำนวนมาก หลวงพ่อโอภาสีท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม ปี 2498 แต่สังขารของท่าน ลูกศิษย์นำบรรจุไว้ ในโลงแก้ว ประดิษฐานในพระมหาเจดีย์ในสวนอาสมบางมด หรือปัจจุบันคือวัดหลวงพ่อโอภาสีหรือวัดพุทธบูชาบางมดฝั่งธนบุรี เพื่อให้ผู้ศรัทธากราบไหว้ และน้อมนำคำสอนธรรมะของท่าน มาปฏิบัติเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ทำไม ถึงต้องชื่อโอภาสี มีผู้ศรัทธาพยายามสอบถามหลวงพ่อโอภาสีหลายครั้ง ต่างสงสัย ว่าทำไมมหาชวนตายแล้วกลายมาเป็นโอภาสี หลวงพ่อก็จะตอบเหมือนกันทุกครั้งว่า มหาชวนตายไปแล้ว ที่อยู่คือโอภาสี ผู้บูชาไฟถวายเป็นพุทธบูชา และบางคนถามหลวงพ่อว่า หลวงพ่ออายุเท่าไหร่แล้ว ท่านก็จะนั่งครุ่นคิดครู่หนึ่ง ก่อนบอกว่า ในโลกมนุษย์ก็60 ปีแล้ว แต่อายุจริงป่านนี้ก็ไม่รู้เลย มันนานมากแล้วจำไม่ได้หรอก สร้างความงุนงงให้กับลูกศิษย์ทั่วหน้า ไม่เข้าใจ ว่าหลวงพ่อท่านพูดอะไร แต่ในบรรดาลูกศิษย์ของท่านก็มีหลายคนที่เป็นศิษย์ร่วมอาจารย์เดียวกัน ก็คือเป็นลูกศิษย์สายหลวงพ่อกบแต่เดิม ภายหลังหลวงพ่อกบมรณภาพก็ติดตามมารับใช้ปรนนิบัติหลวงพ่อโอภาสีสืบมา ได้คำพูดของท่าน ให้ฟังว่าจริงๆแล้วเป็นปริศนาธรรม หมายถึงมหาชวนเกิดในโลกมนุษย์นี้มีอายุแค่60 ปี แต่ในความเป็นจริงต้องแยกให้ออกระหว่างกายและจิตตามแบบวิปัสสนากรรมฐาน เมื่อกายในชาตินี้สลายตายไป เหลือเพียงดวงจิตก็จะต้องเวียนว่ายตายเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า อยู่อย่างนี้มาเนิ่นนาน ท่านจึงตอบว่าจำไม่ได้ ก็เพราะไม่รู้ว่าวนเวียนตายแล้วเกิด เกิดแล้วตายมาแล้วกี่ชาติภพ และที่น่าประหลาดใจ คือคนที่รู้จักมหาชวนเดิมนั้น ยืนยันว่าบุคลิกของมหาชนเป็นพระเรียบร้อยพูดจาเสียงเบาๆและสำรวม น่าเลื่อมใส สมกับมหาปรริญญา7ประโยค แต่หลวงพ่อโอภาสี บุคลิกกลายเป็นอีกคน พูดจากระโชกโคกคากไม่เกรงใจใคร และมีอารมณ์ร้อนแรงเหมือนไฟที่ท่านบูชา และที่หลายคนสงสัย ในกุฏิหลวงพ่อโอภาสี มีพระฉายาลักษณะ หรือพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5อยู่มากมาย แทบทุกพระอิริยาบถก็ว่าได้ เป็นเรื่องที่หลายๆคนคิดไม่ออกเลยว่าเพราะอะไรอีกเช่นเดียวกัน แต่ก็มีคนพยายามแปลปริศนานี้ในทำนองว่า หลวงพ่ออาจมีความผูกพันหรือปลาบปลื้ม ในพระจริยวัตรอันงดงาม ของรัชกาลที่ 5 เป็นพิเศษก็เป็นได้ ปาฏิหาริย์ครั้งสุดท้าย พุทธสมาคมประเทศอินเดีย ทำจดหมายนิมนต์หลวงพ่อโอภาสี ให้เดินทางไปนมัสการสังเวชนียสถานและเชิญชวนญาติโยมที่ศรัทธา มารอนมัสการหลวงพ่อพร้อมหน้าพร้อมตากัน ในวันที่ 28 ตุลาคม 2498 แต่หลวงพ่อให้ลูกศิษย์ใกล้ชิดเขียนจดหมายต่อไปว่าขอเลื่อนเป็นวันที่ 31 ตุลาคม 2498 จะสะดวกกว่า ทำให้กำหนดต้องเลื่อนออกไปตามความประสงค์ของท่าน และในครั้งนั้น พระภิกษุและญาติโยมหลายท่านก็ขอเดินทางไปพร้อมหลวงพ่อโอภาสี แต่ท่านปฏิเสธ โดยบอกว่าไม่ได้หรอก คราวนี้อาตมาไปแบบพิสดาร ไม่มีพาสปอร์ต ไม่มีใครไปด้วยได้สักคน ก็สร้างความสงสัยให้ทุกคน แต่ก็ไม่มีใครกล้าถามอะไร จนวันที่ 31 ตุลาคม 2498 มิสเตอร์ยีอีเอิร์ธ นายกพุทธสมาคมประเทศอินเดีย กำลังนั่งพักผ่อนในบ้าน เหลือบเห็นกลุ่มควันปรากฏ ที่ผนังห้องเบื้องหน้า และก็มีใบหน้าของหลวงพ่อโอภาสี ลอยเด่นขึ้นมาก่อนสลายหายไป สร้างความแปลกใจให้เป็นอย่างยิ่ง และรู้สึกสังหรณ์บางอย่าง มิสเตอร์ยีอีเอิร์ธไม่รอช้ารีบออกไปหน้าบ้าน คนรับใช้ก็บอกว่า มีพระจากประเทศไทย มานั่งรออยู่ในห้องรับแขกพบว่าเป็นหลวงพ่อโอภาสี จึงเข้าไปกราบเท้าท่านด้วยความศรัทธา และพูดว่าทำไมหลวงพ่อมาไม่บอกล่วงหน้า จะได้เอารถไปรับจากสนามบิน หลวงพ่อก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก อาตมา มาให้เห็นตามคำพูดที่รับปากไว้ อะไรก็ห้ามไม่ได้ ไม่ต้องวุ่นวายอะไร จากนั้นมิสเตอร์ยีอีเอิร์ธก็ขอตัวไปเตรียมน้ำชามาต้อนรับหลวงพ่อ กลับมา ปรากฏว่าหลวงพ่อโอภาสีหายไปแล้ว ออกไปดูหน้าบ้านก็ไม่มี เรียกคนใช้มาถาม คนใช้ยืนยัน ว่าไม่เห็นใครออกจากบ้านเลยสักคนเดียว จากนั้นช่วงบ่ายวันเดียวกันนั่นเอง มิสเตอร์ยีอีเอิร์ธก็ได้รับโทรเลขด่วนจากประเทศไทย มีข้อความว่า หลวงพ่อโอภาสีมรณภาพแล้ว เวลา 7:30 น.วันที่ 31 ตุลาคม ของงดกำหนดการทั้งหมด ทำเอามิสเตอร์ยีอีเอิร์ธถึงกับเข่าอ่อนน้ำตาไหลพราก ใจหายเป็นที่สุด พอตั้งสติได้ไม่รอช้า นั่งเครื่องบินจากอินเดียมาประเทศไทย รีบไปอาสมบางมดทันที พบสังขารหลวงพ่อโอภาสี นอนเหยียดยาวบนกุฏิ มีมุ้งกางกันแมลง เนื้อหนังอ่อนนิ่ม คล้ายคนหลับอย่างน่าอัศจรรย์ มิสเตอร์ยีอีเอิร์ธจึงเล่าปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อให้กับลูกศิษย์ทุกคนฟัง ทำให้ทุกคนร้องไห้โฮอีกครั้ง ด้วยความเสียใจ คาถาของหลวงพ่อโอภาสี ที่ท่านได้มอบให้ศิษย์มันท่องบนภาวนาได้เป็นประจำวันว่า อิติสุขโต อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระภูมิมเทวา ขมามิหัง สวดอยู่บ้าน ป้องกันอันตราย สวดก่อนออกจากบ้าน คุ้มกันอันตรายตลอดการเดินทาง ไปต่างถิ่น สวดป้องกันอันตรายทั้งจากเทวดาและภูตผีปีศาจทั้งหลาย เดินไปในทางเปลี่ยว หยุดภาวนาที่ต้นไม้ใหญ่ หรือศาลเจ้า เรียกให้ท่านช่วยติดตามป้องกันภัยได้อีกด้วย เรียกว่า คาถาสำเร็จแห่งหลวง